สวัสดีครับ กับข้าวในครัววันนี้ชวนเพื่อนๆมาทำเมนู เนื้อแดดเดียว สูตรนี้เนื้อนุ่มหอมอร่อย น่าทานครับ เริ่มจากส่วนผสม วันนี้ผมใช้เนื้อวัว 100 กรัมเป็นเนื้อสันครับ เลือกก้อนใหญ่ๆแบบนี้เวลาที่เรานำมาหั่นเป็นริ้ว จะหั่นเป็นริ้วได้สวยงามครับ ถ้าเป็นไปได้เลือกชิ้นที่มีมันติดเล็กน้อยครับ เวลาทอดจะหอม สับปะรด 1 ชิ้นครับ ตัวนี้จะช่วยทำให้เนื้อนุ่มแล้วก็เพิ่มรสหวานเล็กน้อยครับ น้ำปลา 1 ช้อนโต๊ะครับสำหรับปรุงรสชาติครับ น้ำปลาจะช่วยให้หอม ผงปรุงรส 2 ช้อนชาครับ น้ำตาลทราย 1 ช้อนชา ไม่ต้องใส่เยอะครับ ถ้าใส่เยอะมันจะทำให้ดำคล้ำง่ายครับ ซอสถั่วเหลือง 3 ช้อนโต๊ะ น้ำมันหอย 1 ช้อนโต๊ะ น้ำมันหอยไม่ต้องใส่เยอะมากครับ น้ำมันงาครึ่งช้อนโต๊ะ ตัวนี้จะช่วยเพิ่มกลิ่นหอมครับ เหมาะกับเมนูที่เป็นเนื้อวัวครับ ส่วนผสมหลักมีเท่านี้ เดี๋ยวเริ่มทำครับ อันดับแรกเรามาดูขั้นตอนการหั่นเนื้อครับ ผมจะหั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆก่อน หลังจากนั้นก็หั่นขวางเนื้อเป็นริ้วแบบนี้ครับ ความหนาประมาณ1 เซนติเมตรครับ พอเราหั่นเป็นริ้วเรียบร้อยแล้ว เราจะหั่นเป็นเส้นยาวๆครับ แต่ถ้าใครชอบทานเส้นแบบสั้นๆ สามารถหั่นอีกทางหนึ่งได้ครับ เราจะได้มาเป็นเส้นๆยาวๆเป็นริ้วๆแบบนี้ครับ ในส่วนของเนื้อที่เราจะทำไปหมักครับ คราวนี้เราก็หั่นส่วนที่เหลือทั้งหมดเลยครับ พยายามเลือกเนื้อที่เป็นเนื้อสันหรือเนื้อที่เป็นชิ้นใหญ่ๆครับ จะทำให้เราหั่นเนื้อเป็นริ้วสวยเป็นเส้นสวยแบบนี้ครับ มาดูขั้นตอนของการหมักครับ ในขั้นตอนการหมักผมจะใช้เนื้อวัว 1,000 กรัมครับ หรือว่า 1 กิโลกรัมนะครับ ผงปรุงรส 2 ช้อนชาครับ ซอสถั่วเหลืองฝาเขียว 3 ช้อนโต๊ะครับ น้ำปลา 1 ช้อนโต๊ะครับ น้ำตาล 1 ช้อนชาเพื่อตัดรสชาติครับ น้ำมันงาครึ่งช้อนโต๊ะครับ ถ้าใครชอบกลิ่นน้ำมันงาสามารถใส่เพิ่มได้ครับ น้ำมันหอย 1 ช้อนโต๊ะครับ พอเราใส่ส่วนผสมทั้งหมดลงไปเรียบร้อยแล้วก็ทำการขยำนวดได้เลยครับ จะใช้เวลานวดราวๆ 4-5 นาทีครับ เพื่อให้ทุกอย่างมันเข้ากันดีแล้วก็เนื้อนุ่มลงมาครับ พอเรานวดมาจนครบเวลาเรียบร้อยแล้ว เราจะหมักเอาไว้นะครับ อย่างน้อย 1 ชั่วโมงครับ พอหมักจนครบเวลา 1 ชั่วโมงแล้วก็มาบีบน้ำสับปะรดใส่ลงไป ใช้แค่ 1 ชิ้นครับ ไม่ต้องบีบเยอะครับ เพราะว่าจะทำให้เนื้อเปื่อยเกินไปครับ พอบีบน้ำสับปะรดเรียบร้อยแล้ว เราจะคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันอีกทีหนึ่งครับ แบบนี้ครับ แล้วก็หมักเอาไว้อีกราวๆ 5-10 นาทีก็พอครับ หลังจากนั้นเราจะนำไปตากครับ เวลาตากผมจะตากในกระด้งหรือตะแกรงแล้วแต่ที่ที่บ้านเพื่อนๆมีเลยนะครับ พยายามเรียงให้ไม่ทับกันครับ เพราะว่าเวลาตากมันจะได้แห้งพร้อมกันครับ เราจะตากโดยใช้แดดแรงๆ 3-4 ชั่วโมงเป็นอย่างต่ำครับ แบบนี้นะครับ เวลาเรียงพยายามเรียงจากขอบๆเข้าไปก่อนครับ พอเราเรียงจนครบเรียบร้อยแบบนี้แล้วพยายามอย่าให้ทับกันครับ ชิดกันได้แต่อย่าให้ทับกันครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องมีการกลับรอบหนึ่งครับ พอได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อยเราจะนำไปตากบนแดดจัดๆครับ 3-4 ชั่วโมงเป็นอย่างน้อยครับ พอเราตากมาจนครบเวลาแดดจัดๆเรียบร้อยแล้ว เราจะได้เนื้อออกมาแบบนี้นะครับ ระหว่างขั้นกลางเนี่ยเราจะต้องมากลับ1รอบนะครับ เพื่อให้มันแห้งทั้งสองฝั่ง แต่อย่าตากนานเกินมันจะแข็งครับ เสร็จแล้วนะครับ เราจะทอดโดยไฟแรงๆครับ ใส่ลงไปตอนที่น้ำมันเริ่มร้อนคนบ่อยๆ แล้วเร่งไฟแรงให้สุดเลยครับ เราจะทอดมาจนกว่าเนื้อวัวจะสุกครับ เคล็ดลับอย่างหนึ่งคือพยายามหั่นเนื้อวัวให้ได้ชิ้นขนาดเท่าๆกันครับ เพราะว่าเวลาทอดเนี่ยมันจะได้สุกพร้อมกัน ใช้ไฟแรงตลอดนะครับ ไม่ต้องลดเป็นไฟกลางหรือไฟเบาเลยครับ ใช้ไฟแรงจัดๆทอดไปเลยครับ พอทอดมาจนเนื้อวัวสุกดีเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าสามารถเร่งไฟได้อีกก็เร่งไฟสุดๆไปเลยนะครับ ขั้นตอนนี้จะเป็นการไล่น้ำมันครับ แล้วก็ทำให้เนื้อวัวสีสันน่าทาน แต่ข้างนอกเหลืองกรอบข้างในจะยังนุ่มฉ่ำอยู่ครับ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตักออกได้เลยครับ นี่นะครับ พอตักออกมาเรียบร้อยก็จะเป็นอันเสร็จสำหรับเมนูเนื้อแดดเดียวทอดครับ เพื่อนๆอย่าลืมลองนำเอาไปทำทานดูครับ วันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องกับข้าวในครัวด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่ในเมนูหน้า สวัสดีครับ